ในขณะที่รถจอดอยู่นะครับ เนี่ยครับ เข็ม เนี่ยครับรถจอดนะครับรถข้างหน้าก็จอด มาดูเข็ม อ่าเข็มใหม่ <laughs> ยังไม่ได้วิ่ง นี่อย่างวะเนี่ย โอ้ มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง เนี่ยครับ เข็มใหม่รถผม <laughs> อันนี้คือทางขวาก็จะเป็นอ่า รอบเครื่องนะฮะเดี๋ยวผมจะเหยียบคันเร่งรอบเครื่องให้ดู เนี่ยฮะ นี่คือรอบเครื่องปกติ แต่มาดูเข็มใหม่นะครับรอดูนะ นี่ครับมาอีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนสิบ เวียนมาเลยครับ เออ นี่ยังวะ เชื่อไหมฮะนี่ครับรถจอดครับ ข้างหน้าก็ยังเปิดไฟ ขอทางอยู่อะ <laughs> โอ้ ผีหลอก อ่ะมาดูกันต่อครับ ผียังหลอกอยู่ โว้ จะถึงร้อยยี่แล้ว คันเร่งยังไม่ได้เร่งนะครับดูนะฮะนี่คือวัดรอบอ่า <laughs> รอบเครื่องยังอยู่ปกตินะดูเข็มใหม่ฮะ อะไรวะ โอ้แปดสิบ เออ ว่าจะถึงร้อยยี่ไหมนี่ ผีหลอกชัดๆเลยนี่ มันเป็นยังไงครับนี่ โอ้ <laughs> รอบเครื่องยังปกตินะครับรอบเครื่องไม่ได้หมุนนะ <laughs> สนใจจ้า อ่ะดูดีๆฮะ พี่น้อง ว้า โอ้โหเจ็ดสิบแล้ว <laughs> โอ้ อ่ะ อาการมันเป็นยังไง <laughs> อันนี้เพิ่งเห็นนะครับในขณะที่จอดรอที่จะเข้าคิวไปเทนะครับตอนนี้รอรถไถนะฮะ นี่ครับถนนใหญ่ครับรถยังไม่ได้วิ่งนะฮะ มาดูอีกรอบหนึ่งฮะ ตอนนี้ปกติอยู่ครับ ไม่รู้มันจะขึ้นมาอีกเปล่า นี่ครับไม่ได้เร่งเครื่องอะไรเลยนะฮะ โอ้ ว้ามาอีกแล้ว <laughs> โอ้ มันเป็นยังไงนี่กระตุกหน่อย เออ อ่ะเดี๋ยวหาว่าผมเร่งเครื่องนะครับดูดีๆนะครับรอบเครื่องยังอยู่ปกติ โอ้โอ้ร้อยกว่าครับ งื้อนาย ไปจะนับ ชิบหายแล้ว นี่มัน อะไรนี่ พระเจ้าโจท เจอมาก็เพิ่งเคยเกิดนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ อ นี่ครับรถขนดิน <laughs> วัดรอบนะครับ อูนี้ออกแบบมาพิเศษครับผม เนี่ยฮะ น่าจะมีคันเดียวในโลก รถจอดนี่ขึ้นมาร้อยกว่า ตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะปกติครับพี่น้อง รอดูว่า ผีกำลังจะเข้าแล้วครับ เอ็นเอ็นเอ็นผีจะเข้าแล้วครับผีจะเข้าแล้ว ผีเข้าแล้ว ร้อยสิบครับเมื่อกี้ฮะโอ้โหเด้งใหญ่เลยฮะ โอ้โห ไม่ได้ทำอะไรนะครับเนี่ยฮะปกติขาอะไรก็อยู่ปกตินะฮะ อย่าคิดว่าเอามือไปจิ้มอะไรนะฮะมือเนี่ยครับมืออยู่นี่ฮะ <laughs> มือหนึ่งถือโทรศัพท์นะครับ โอ้โหผีหลอกรถผมนะฮะ <laughs> อู่นี่ออกแบบมาพิเศษ เจ็ดสิบ เอ้ยตา ขโมยตึกก่อนเลย เอา ใครไม่เชื่อก็มาพิสูจน์ได้นะครับ ที่บ้านผมนะฮะ ซึ่งอีสานดับซิ่งนะ <laughs> เออ อ่าให้ดูให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับผมเข้าคิวเดี๋ยวจะเอาดินไปเทแล้วครับผม อ่ะยังไงก็ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับนะโอ้ โอ้เกือบร้อยสี่สิบนะเกือบเต็มเกมแล้วเมื่อกี้นะ <laughs> อ่าโอ้ ยับเลยนะแบบนี้วัดรอบยังอยู่ปกติเดี๋ยวผมลองเร่งให้ดูอีกรอบหนึ่งฮะถ้าไม่เชื่อนี่ครับเร่งครับ เร่งกันขึ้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 นลงลง นี่ครับ <laughs> ก็ ผีหลอก <laughs> อ่าไปแล้วแหละครับผมเดี๋ยวไปเทดินก่อนครับผม ขอบคุณมากครับพี่น้องสวัสดีครับ